เลือกเวลามัน เออลุดไปแค่นี้
เอาตุ้งกลมไปนะ
ได้เลยนะครับปลาดุกกับดุกเล่นี่ดุกเลี้ยง
ดุกหล่อ
รอดุกแล้ว โอ้ดุกลำปั้น ใช้เข้าไปกับใช้เข้าไปกับใช้เข้าไปกับปู
วางมือ
เร่งถึงเมียมันติดเล่ติดเหนืองนี่นะ เอาได้แล้วนะกับทุกรอกับดอดุกกันแล้วกับรอดุก
ตานาน
โอ้นี่เหล็กขึ้นว่าจะมาเดินพลาดนี่พี่เนี่ย
เดินนะไปจอยอ่ะ
โอ้ ไม่เด็กว่าไม่เห็นนะ นี่จอน ย้อน ลูกย้อน
ฮ่า
เอา
ตัว
ตายเร็วตายเร็ว กาวเลยกับคนไทย นึกจะปรับเลยก็คนไทยกับแอน กาวกันปุ๊ก ไปมา
ตายเลย
ดุกเลยดุกหน้ามานี่
มัน
นี่ตัวบันนี้เป็นนะ เดี๋ยวอันนี้ป๋าดับลงเลย
ลวนจัง
เอ๋ไหม ไม่พร้อมนะ อืม เอาเจ๋ ลงเสียบ้านอ่ะ
เติบว่ะ
นี่ไม่ใช่บอกว่าเจ้าของคนที่ป้าเป็นมาล้นเก็บกัดนะ อยู่ในปาก
มันเดินมาเลย หลุดมาหลุดมาก่อน หลุดตัวออกมาก่อน เดี๋ยว
นี่ครับ มันอยู่ในปาก
หาโลได้ครับอีก10 ปีข้างหน้า
อีก10 ปีเสียแล้วอ่ะไม่ทัน10 ปีแล้วนี่ เดี๋ยวมันกินไปใส่อันนี้ ลูดเข้าไป ลูดเข้าไป ปอดก่อนปอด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  ปับ ตามเลยครับคนที่ตามคนที่ปอดนั่นนี่
ใครแมว
จะได้กัดลอยไปเลย เรฟนะพี่หมา ได้ไล่ไปมั้ย
เดี๋ยวเกลือกไม่เลย
เกือบใช้ไม่ใจแล้วอ่ะ
เดินป่าน้ำไม่ได้เกลือก
เออยินเทวดานี่
จะก้นใจแหลก
ตาเกือกไปเรื่อยเลย
คนบ้า รองเท้ามีไม่ใส่
โอเค ลูกแล้วนี่
ใช่ ดูอ่ะ
นั่นไง เดี๋ยวบอกดูแป๊บนึง เอาหนวดดู
น้ำฮับน้ำฮับ
บุตุบ
ตายแล้ว
อ่ะไปตายแล้วไปอยู่ไปอยู่
ตัวโตกับปลาดุกนา ติดนิดเดียวครับ
โอเค มด
เนื้ออ่อน
โอ้ย ไม่น่าเดินก้าวไปเลย ตอนนี้น่าติดเลยว่าได้อยู่ ว่าติดต้นหัวลุง
พ่องแล้ว อันนี้ไม่แก้อันนี้
ฮะ ไม่เห็นเกียร์ตรงนั้นไม่ได้ยอกเองอะ โจรน่ะ
มัน
เกี่ยวในฟ้าไม่รู้เลย
เอา ตัว
เรียบร้อย ทำก่อน ครับ
ทุนน่ะ
มา โอ้ย
ลงอ่ะลง
ไม่ได้
หานี่ตัวกันเด้อ
ตัวนี้เดี๋ยวมาไหมอ่ะ
มาเนี่ย
เดี๋ยวปลาดุกกัน มันมา
อีกหนึ่งตัว
มาเนี่ยได้ตัวนี้จ้ะ เฮ้ย นี่น่าติดเลยขึ้นนะไปแค่หน้านะ
ดุกนาอีกตัว อ้วนกลมเลย นี่อีกหนึ่งตัว
โอ้คนตัวกันนะ โอเคโอเค โอ้จมอยู่ตรงนี้นี่แหละติดอยู่ ดาวนี้นะครับพี่น้องนี่ดาวนี้นี่ดาวที่เห็นนี่ดาวนี้ดาวที่เห็นนี่ดาวที่เห็น
เดี๋ยวมาแกะกัน
หนักเว้ย หนักดุก ดุกดิก นี่คือตัวแบบนี้ไม่น่าติดเลยนะ
มันขาด
นี่แหละ อลามะอลามะ
ครึ่งกิโลได้ เป็นอยู่อีกครับ <laughs>
ผมว่าเกี่ยวหมุนแล้วนี่นะ
หมุน
โอ้ยไม่โอ้ยเต่านี่ยาวเต่านี่นะ
เด็กอะ เม็ดเลยกัด
นี่ไงก็ว่ายาวเต่านี้ไงเต่านี้นะอะไรมาโอเค อามาเอ้ยนี่
ตีโมเขาไม่อายอ่ะ เติมแรง
นี่มันว่าโอ้โหไม่เคยโดนมาของอย่างนี้มานานแล้ว
นี่มันเล็กเม็ดมันกัดจัด เนี่ย
เท้านี้นะ ไม่ออก ว้าเลยนะมาลง
ตัวโตใช่
มันก็ ไม่เกี่ยวโรงเลยเราอะ เฮกจ้าเลยนะ จะปิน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  ไอ้ตีนะนี่มันดูดลิ้นเด้
สำหรับ คลิปดักปลาในนา ก็จบเพียงแค่นี้ครับ น้ำมันแห้งแล้ว